ตรงตรงเนี้ย
ฮะ
มันน่าจะอยู่พวก ตรงนี้อ่ะ มันมีรูอยู่
อืม มันจะมีตัวของมันเนี่ย นี่นี่เต็มเลยเนี่ย มันจะมี พอเราเป่าปั๊บแล้วมันจะคลานตัวมันจะคลานออกมา นู่นฝั่งโน้นก็มีเยอะ ตรงไหนมีดินน่ะมันจะมาอยู่เต็มเลย นี่ นี่ไง ฝั่งนี้ก็เยอะแยะ แต่มัน หา มีเยอะแยะ แต่ยังไม่เจอตัวมันใช่ไหม มันต้องมีตัว นี่ อันนี้ เออเออ
ยัง
เนี่ยใบอันนี้ก็สวยดีนะเออเนี่ย ใบสวยดี มันเป็นแบบ มัน เนี่ยสวยมากเลย
มันอาจจะซ่อนนะ เฮ้ย เห็นรู